รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
และพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่ออยู่เสมอ คุณรู้ไหมถึงแม้ว่าวันนี้พระเจ้าไม่ได้ทำสิ่งที่ฉันอยากให้พระองค์ทำวันนี้ฉันก็ยังจะเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันนั้น และเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึงหากสิ่งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นฉันก็ยังจะเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันนั้นอย่าให้ความเชื่อของเราเป็นอะไรที่ล่องลอยไปทั่วให้เราเชื่อว่าสิ่งดีๆสามารถเกิดขึ้นได้ในวันนี้ ขอบคุณที่มาร่วมกับฉันวันนี้ในรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันสอนพระวจนะคำและฉันก็มั่นใจอย่างมากว่าพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ เมื่อ2 วันก่อนฉันเริ่มสอนเรื่องความเชื่อและวันนี้ฉันจะสอนให้จบหัวข้อมันสำคัญมากที่จะสอนเรื่องความเชื่อเพราะพระคัมภีร์บอกในฮีบรูบทที่11ข้อ6ถ้าหากไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าเลยเชื่อในอะไรก็เชื่อในพระเจ้า เชื่อว่าพระคำของพระองค์เป็นความจริง เป็นถ้อยคำที่มีไว้เพื่อคุณและพระสัญญาของพระองค์ก็สำหรับคุณ ฉันชอบ ฮีบรู11ข้อ1บอกว่าความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ในตอนนี้และฉันคิดว่าหลายครั้งเรามองข้ามความจริงข้อนี้ไปเห็นไหมว่าพระเจ้าต้องการให้คุณมีความเชื่อในวันนี้ เราดำเนินชีวิตของเราไปวันต่อวันแต่พระเจ้าต้องการให้คุณมีความเชื่อวันนี้ มีเรื่องของลาซารัส ที่ถูกทำให้เป็นขึ้นมาจากความตายอยู่ในยอห์นบทที่11มีข่าวไปถึงพระเยซูว่าลาซารัสเพื่อนสนิทของพระองค์ป่วยแต่ แทนที่พระเยซูจะเดินทางไปรักษาเขาทันทีในตอนนั้นพระคัมภีร์บอกว่า พระเยซูได้รอ จนเขาเสียชีวิต พระองค์เป็นเพื่อนแบบไหนกัน ทรงเป็นเพื่อนที่รู้ว่าพระองค์จะทำให้เขาฟื้นจากความตาย ลาซารัสมีพี่สาวอยู่2คนมารีและมาธา และ เมื่อพระเยซูได้เดินทางมาถึง ทรงไปที่อุโมงค์ฝังศพและพูดว่าจงเลื่อนเอาหินออก แค่ประโยคนั้นก็สอนเราได้หลายอย่างแล้วหากพระเยซูจะทำให้ลาซารัสเป็นขึ้นจากความตายถ้าพระองค์มีอำนาจทำให้เขาฟื้นจากความตายทำไมพระองค์ถึงใช้ให้คนอื่นกลิ้งเอาหินออก เป็นบทเรียนที่ดีเรื่องวิธีทำงานร่วมกับพระเจ้าที่พระองค์จะมอบหน้าที่บางอย่างให้เราทำเสมอและพระองค์ก็จะทำบางอย่างในการตอบสนองรู้ไหมฉันเชื่อจริงๆว่าถ้าหากคนเหล่านั้นไม่ได้กลิ้งเอาหินออกลาซารัสก็คงยังตายอยู่ในอุโมงค์นั้น คุณบางคนอาจกำลังรอให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่างอยู่แต่พระองค์อาจกำลังรอให้คุณ เริ่มทำบางอย่างก่อนอาจจะมีบางอย่างที่พระเจ้าบอกให้คุณทำหรือมีบางคนที่คุณต้องยกโทษให้เขาหรืออาจจะมีบางอย่างที่พระเจ้าอยากให้คุณลงมือทำ เปโตรเดินบนน้ำได้แต่สิ่งแรกที่เขาต้องทำคือออกมาจากเรือ ยังไงก็ตามพระเยซูบอกว่าจงเลื่อนเอาหินออก และมาธาพูดว่า ตอนนี้ศพคงจะเหม็นแล้ว แต่เธอก็เป็นคนที่พูดกับพระเยซูเมื่อพระองค์เพิ่งมาถึงว่าถ้าพระองค์อยู่ที่นี่น้องชายของข้าพระองค์ ก็คงไม่ตาย ดังนั้นเธอเคยมีความเชื่อในเรื่องที่พระเยซูสามารถทำได้ หากพระองค์มาเจอลาซารัส ตอนที่เขาจะเสียไป และพระเยซูก็บอกว่าเจ้าเชื่อไหมและเธอตอบว่าข้าพระองค์ทราบว่า เขาจะเป็นขึ้นในวันสุดท้ายเมื่อคนทั้งปวงจะเป็นขึ้นมาฉะนั้นเธอมีความเชื่อสำหรับอนาคต แต่เธอไม่ได้มีความเชื่อสำหรับสถานการณ์เดี๋ยวนั้นเธอไม่ได้เชื่อในตอนนั้นเลยว่าพระเจ้าสามารถทำบางสิ่งได้ และพระเจ้าต้องการให้เรามีความเชื่ออยู่เสมอ คุณรู้ไหมถึงแม้ว่าวันนี้พระเจ้าไม่ได้ทำสิ่งที่ฉันอยากให้พระองค์ทำวันนี้ฉันก็ยังจะเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันนั้น และเมื่อวันพรุ่งนี้มาถึงหากสิ่งนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นฉันก็ยังจะเชื่อว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันนั้นอย่าให้ความเชื่อของเราเป็นอะไรที่ล่องลอยไปทั่วให้เราเชื่อว่าสิ่งดีๆสามารถเกิดขึ้นได้ในวันนี้ และพระเยซูก็ตอบมาธา ง่ายๆไม่กี่คำแต่มันเป็นอะไรที่คุณวางชีวิตของคุณไว้บนสิ่งนี้ได้และในยอห์นบทที่11ข้อ40พระเยซูบอกกับเธอว่า เราบอกเธอแล้วไม่ใช่หรือว่า ถ้าเธอเชื่อก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฉันชอบ3คำนั้นมากถ้าเธอเชื่อ รู้ไหมการเชื่อในพระเจ้าเชื่อในพระคำของพระองค์เชื่อในพระสัญญาของพระองค์เป็นสิ่งที่วิเศษมาก ในฮีบรูบทที่4บอกว่าเราผู้ที่เชื่อก็ได้เข้าสู่การหยุดพัก ซึ่งนั่นเป็นความจริงคุณสามารถกังวลกับปัญหาของคุณได้แต่คุณจะไม่ได้หยุดพักในพระเจ้า คุณสามารถวิ่งไปหาเพื่อนของคุณถามเขาว่าคุณจะทำยังไงกับปัญหาของคุณซึ่งคุณก็ไม่ได้หยุดพักในพระเจ้า แต่ทันทีที่คุณเชื่อพระวจนะ ทันทีที่คุณเห็นว่าพระเจ้าทรงรักคุณและทรงสัญญาว่า จะประทานทุกสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านในพระเยซูคริสต์ทันทีที่คุณเชื่อ ในโรมบทที่8ข้อ28พระองค์สามารถนำเอาทุกอย่างมาทำให้เกิดผลดีแก่คนที่รักพระเจ้าที่ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เมื่อคุณเชื่อ เชื่อเท่านั้น แล้วคุณจะได้เห็นพระสิริ ของพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เราอยู่ด้วยความเชื่อ ไม่ใช่เชื่อนิดๆหน่อยๆนานๆทีตอนที่เราอยากให้มี การอัศจรรย์เกิดขึ้นแต่ ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อโรมบทที่1ข้อ17บอกว่าเพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรม ซึ่งเกิดมาจากพระเจ้าก็ได้สำแดงออก และนั่นคือความชอบธรรมที่ทรงให้เรา ผ่านทางพระคริสต์เพราะความเชื่อที่เรามีในพระองค์2โครินธ์บทที่5ข้อ21บอกว่า พระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปคือพระเยซูให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ฉะนั้นเมื่อความชอบธรรมนั้นได้แสดงออกมาเมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า มันทำให้คุณมีความเชื่อที่จะทูลขอพระเจ้าให้ทำสิ่งที่วิเศษและยิ่งใหญ่ ในชีวิตของคุณพระเจ้าต้องการจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณมากกว่าสิ่งที่คุณขอจากพระองค์ซะอีก เอเฟซัสบทที่3ข้อ20พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอคาดหวังหรือคิด โดยฤทธานุภาพ ที่ทำกิจอยู่ภายในเราพระเจ้าต้องการให้เราเชื่อ ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่เริ่มเลยอย่ากลัวที่จะทำ อย่ากังวลว่าคุณไม่สมควรได้รับฉันบอกคุณเลยว่าคุณไม่คู่ควรหรอก ฉันก็ไม่ได้คู่ควรกับสิ่งดีมากมายที่พระเจ้าทรงทำให้กับฉันแต่ ฉันใช้ความเชื่อของฉันทุกวันว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับฉัน ในวันนี้เราต้องมีความเชื่อตอนนี้เดี๋ยวนี้ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น รู้ไหมมีสิ่งที่วิเศษมากมายในโลกฝ่ายวิญญาณซึ่งเป็นของจริงพอๆกับในโลกนี้แต่เราแค่มองไม่เห็น และความเชื่อของเราการยอมรับในความเชื่อของเราจะช่วยนำสิ่งที่มองไม่เห็นในฝ่ายวิญญาณเข้ามาในโลกนี้เพื่อที่เรา จะได้เห็นความชอบธรรมก็ได้สำแดงออก นำเราไปสู่ความเชื่อมากยิ่งยิ่งขึ้นฉันชอบมากพระเจ้าไม่ต้องการให้เราใช้ชีวิตจากความเชื่อไปสู่ความสงสัยและการไม่เชื่อแล้วกลับมามีความเชื่ออีกหน่อยนึง แต่คนชอบธรรมจะดำเนินชีวิตโดยความเชื่อเราทำทุกอย่างโดยความเชื่อ วันต่อวัน ไม่ใช่พรุ่งนี้หรือบางครั้งไม่ใช่เมื่อวานแต่ วันนี้เราเชื่อ ในพระเจ้า และเมื่อคุณเชื่อพระเจ้าคุณก็มีสันติสุข ความชื่นชมยินดีและสันติสุขนั้นมีอยู่ในความเชื่อโรมบทที่15ข้อ13ฉะนั้นหากคุณขาดสันติสุขลองตรวจเช็คความเชื่อของคุณ เมื่อคุณขาดความสุขตรวจความเชื่อของคุณ ใช่ไหมเมื่อคุณหมดหวังเศร้าหมองตรวจดูความเชื่อของคุณ เมื่อเราเชื่อในสิ่งที่ถูก สิ่งต่างๆก็ไปด้วยดี แล้วความเชื่อทำอะไรได้ความเชื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและปล่อยให้พระเจ้าเข้ามาทำงาน ทำให้เราได้เข้าพักสงบ สงบในพระองค์ มันปลดปล่อยความยินดีและสันติสุขในชีวิตของเราและมันทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเพียงแต่เราเชื่อเท่านั้น เอาล่ะเราจะพูดเรื่องการใช้ชีวิตโดยความเชื่อวันต่อวัน วันต่อวันเท่านั้น เราทุกคนมีความเชื่อแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางมันไว้กับอะไรเราได้พูดไปแล้วคุณอาจไม่ได้มาร่วมฟังกับเราทุกวันแต่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าพระเจ้าทรงมอบขนาดความเชื่อให้แก่เราทุกคนคุณมีความเชื่อ บางทีความเชื่อของคุณอาจไม่ค่อยเข้มแข็งเพราะคุณไม่ค่อยใช้มันบ่อยนัก เราทุกคนมีกล้ามเนื้อแต่หากเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อนั้นเลยกล้ามเนื้อของคุณก็ไม่เติบโตบางทีกล้ามเนื้อของคุณเล็กมากจนคุณแทบมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำแต่มันอยู่ที่นั่นแหละแต่ถ้าคุณเริ่มออกกำลังและใช้มันไม่นานกล้ามเนื้อนั้นก็จะโตขึ้น มันมีกฎของการใช้งานอยู่ว่าหากคุณไม่ใช้คุณก็จะเสียมันไป แล้วคุณรู้ไหมหากคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอ ยกน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อ เขาบอกว่ากล้ามเนื้อที่คุณสร้างมาสามารถเสื่อมไปภายใน3อาทิตย์หากคุณไม่ได้ใช้มันนั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องเข้มแข็งในพระเจ้าตลอดเวลาไม่ใช่พยายามเข้มแข็งในเวลาที่มีปัญหาเท่านั้น พระเจ้าทรงมอบขนาดความเชื่อให้ แก่เราทุกคน ให้เราลองถามคำถามนี้ที่เราได้พูดไปแล้ว ความเชื่อของคุณอยู่ที่ไหนความเชื่อของคุณอยู่ที่เจ้านายอยู่ในเงินเดือนอยู่ในครอบครัวอยู่ในเพื่อนหรืออยู่ในบัญชีธนาคาร หรือความเชื่อของคุณอยู่ในพระเจ้า ให้ความเชื่อของคุณอยู่ในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ใช่อยู่ในความรอบรู้ ของมนุษย์1โครินธ์บทที่2ข้อ5เพื่อความเชื่อของพวกท่านจะไม่ขึ้นอยู่กับปัญญาของมนุษย์ แต่ขึ้นกับฤทธิ์เดชของพระเจ้าใช้ชีวิตในความเชื่อ ให้คุณตื่นขึ้นมาตอนเช้าและปลดปล่อยความเชื่อของคุณพระเจ้าวันนี้ลูกเชื่อว่าพระองค์จะดูแลลูกลูกไม่สามารถทำอะไรได้หากไม่มีพระองค์ปราศจากพระองค์ลูกทำสิ่งใดไม่ได้เลย ฉันทำรายการโทรทัศน์นี้มาหลายหลายหลายพันครั้ง และฉันสอนหัวข้อแบบนี้มา ก็หลายหลายพันครั้งในช่วง45ปีที่ฉันได้สอนพระวจนะของพระเจ้า แต่อย่าแม้แต่จะคิดว่าฉันมาสอนคุณในวันนี้โดยที่ฉันไม่ได้พึ่งพิงและพึ่งพาพระเจ้าและไม่ได้ใส่ความเชื่อของฉันในพระองค์เพราะฉันทำอย่างนั้นไม่ได้ คนที่เย่อหยิ่งคิดว่าเขาสามารถทำบางอย่างได้ ด้วยตัวเองแต่คนที่ถ่อมใจรู้ว่าหากปราศจากพระเจ้าเขาไม่สามารถทำสิ่งใดได้ ฮีบรูบทที่10ข้อ38บอกว่าแต่คนชอบธรรมของเรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความเชื่อและถ้าเขาหันกลับเราจะไม่มีความพอใจในคนนั้นเลยไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะหยุดรักคุณ หรือพระองค์ไม่พอใจคุณในทุกเรื่องแต่พระองค์ไม่ชอบความกลัว เพราะความกลัวเป็นวิธีที่มารใช้เพื่อควบคุมเราเวลาที่เรากลัวเราได้ให้ความเชื่อของเราอยู่ในสิ่งที่มารพูดพระเจ้าอยากให้ความเชื่อของเราอยู่ใน สิ่งที่พระองค์พูดคุณบอกว่าแต่จอยซ์มันยากนะ มีคนมาพูดแบบนี้กับฉันบ่อยมากคือมันยากนะแน่นอนว่ามันท้าทายที่จะเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่นั่นคือความหมายของความเชื่อความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นหลักฐานให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ฉะนั้นความเชื่อที่แท้จริงต้องเป็นอะไรที่วิเศษมากเพราะมันเป็นหลักฐานเหมือนกับว่าคุณมีมันอยู่ที่นี่แล้ว คุณมีสิ่งนั้น คุณมีสิ่งต่างๆในใจคุณ และคุณก็มีสิ่งนั้นในใจคุณ มันอาจไม่ได้อยู่ในโลกที่เรามองเห็น แต่มันอยู่ในใจของคุณ และเมื่อคุณเก็บมันไว้ในใจ คุณร่วมมือกับพระเจ้า คุณเชื่อฟังพระองค์ มันก็จะออกมาสู่โลกที่มองเห็นนี้ พระเจ้าทรงสามารถ มีฤทธิเดชและความเมตตาที่จะทำทุกสิ่งที่ต้องทำในชีวิตของเรา แล้วกับคนสองใจล่ะ ฉันว่าเราควรทำบางอย่างกับความสองใจ เพราะคุณรู้ไหมความสงสัยจะพยายามขโมยความเชื่อของคุณ และทุกคนจะมีความสงสัยเข้ามา แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับมัน มีชายคนหนึ่งพูดว่าจงสงสัยความสงสัยของคุณ เมื่อความสงสัยเข้ามาพูดว่าฉันสงสัยว่า ฉันเชื่อพระเจ้า การสองจิตสองใจคือการผสมความเชื่อและความสงสัยเข้าด้วยกัน คุณมีความเชื่อหน่อยนึงและความสงสัยหน่อยนึง มันเหมือนกับเรามีความคิดบวกส่วนหนึ่งและความคิดลบส่วนหนึ่งที่สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่มีอะไรเลย ยากอบบทที่1ข้อ6พูดถึงการอธิษฐานพลังของคำอธิษฐาน บอกว่าแต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา แล้วคุณรู้ไหมความสงสัยเป็นญาติสนิทกับความกลัว เราสงสัยเพราะเรากลัวว่าเราจะไม่ได้สิ่งที่เราขอ หรือเรากลัวว่าเราจะตัดสินใจผิด หรือแม้แต่กลัวว่าเราจะขอในสิ่งที่ผิด ตัดสินใจและหยุดเปลี่ยนไปมา ตัดสินใจแล้วหยุดเปลี่ยนได้แล้ว ตัดสินใจเชื่อว่าพระเจ้าต้องการที่จะทำสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ และไม่ว่าสถานการณ์ของคุณจะเป็นยังไง ให้รักษาความเชื่อนั้นและพูดย้ำว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นในชีวิตฉัน หากคุณเชื่อว่าเมื่อคุณสารภาพบาปของคุณแล้วพระเจ้าจะให้อภัยคุณ แม้ว่าคุณจะมีความรู้สึกผิดอยู่ก็ตามให้พูดว่าฉันไม่เชื่อความรู้สึกผิดนี้ ฉันเชื่อพระวจนะของพระเจ้า ฉันเชื่อว่าพระเจ้าได้ยกโทษให้ฉันแล้ว แล้วรู้ไหมเมื่อคุณยึดมั่นอย่างนั้น การกล่าวโทษหรือความรู้สึกผิดนั้น จะหายไป มันจะหายไป อาจารย์เปาโลได้หนุนใจผู้เชื่อว่าตัดสินใจเสียว่าคุณจะให้อะไร และไม่เปลี่ยนใจ จงให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจ บอกไว้ใน2โครินธ์บทที่9ข้อ7แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี เมื่อคุณให้กับแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อคุณถวายให้กับงานของพระเจ้าที่มีบนโลกนี้ เมื่อคุณถวายให้กับคริสตจักรและพันธกิจต่างๆ ให้ทำด้วยรอยยิ้ม จะมีผู้เชื่อที่มั่งคั่งมากขนาดไหนที่ ถ้าพวกเขาทุกคนลงมือทำตามสิ่งที่พวกเขาตั้งใจและได้บอกไว้ว่าพวกเขาจะทำ อย่าถอยกลับเมื่อเจอสิ่งที่ยากหรือเมื่อเจอความลำบาก แน่นอนว่าหากมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณทำไม่ได้ ก็แปลว่าคุณทำไม่ได้แต่ให้รักษาคำพูดรักษาความตั้งใจนั้น ตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าคุณเชื่อว่าพระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำและรักษามันไว้มุ่งมั่นไปมุ่งมั่นไป คุณคิดว่ามีกี่ครั้งที่มารมาบอกกับฉันว่าฉันบ้าไปแล้ว บอกว่าฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้ มันบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงและฉันก็บอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกเป็นผู้หญิงนะ แล้วพระองค์ก็ทำให้ฉันมั่นใจว่าพระองค์ทรงรู้ดี อย่าปล่อยให้มารทำให้คุณเชื่อว่าพระเจ้าไม่สามารถใช้คุณเพราะคุณไม่ได้ดีพร้อมหรือคุณไม่ใช่อย่างนั้นคุณไม่อย่างนี้ ฉันเชื่อว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่ดีถ้ามันเป็นการศึกษาที่เหมาะสมก็เรียนมันให้หมดเท่าที่คุณจะเรียนได้แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องมีมันเพื่อที่พระเจ้าจะใช้คุณได้เพราะฉันไม่ได้มีการศึกษาที่เกี่ยวข้องเลยแต่พระเจ้าก็ใช้ฉัน ตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยากสุขภาพดีก็ตัดสินใจเลยว่าคุณจะมีสุขภาพที่ดีจากนั้นก็เต็มใจทำอะไรก็ตามที่ควรทำเพื่อสิ่งนั้นเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีให้ชีวิตคุณ ถ้าคุณอยากจะปลดหนี้คุณก็ตัดสินใจเลยว่าคุณจะปลดหนี้นั้นแล้วให้เข้าใจด้วยว่าเมื่อคุณตัดสินใจในเรื่องนั้นแล้วมันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความมุมานะ และต้องมีการเสียสละ เห็นไหมหลายครั้งเราตัดสินใจแต่มันเป็นการตัดสินใจที่ไม่มีคุณภาพนักและทันทีที่มีความอึดอัดเพียงเล็กน้อย หรือมีความยากเข้ามาหน่อย เราก็จะเปลี่ยนใจเราเป็นคนสองใจฉันพูดเสมอว่ามันง่ายมากที่จะไดเอทหลังมื้อเย็นวันอาทิตย์ แล้วเวลาช่วงบ่าย 3หรือบ่าย 4 โมงวันจันทร์ล่ะตอนที่คุณเริ่มหิวขึ้นมาจริงๆ เห็นไหมเราต้องเต็มใจที่จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากเพื่อไปให้ถึงชัยชนะฉันมักจะพูดว่ามีช่วงเริ่มต้นมีช่วงสิ้นสุดแต่มันมีช่วงตรงกลางด้วย จุดเริ่มต้นนั้นไม่ยากใครๆก็เริ่มอะไรใหม่ๆได้ ใครๆก็เริ่มออกกำลังกายได้ใครๆก็เริ่มปลดหนี้ได้ ใครๆก็เริ่มต้นได้ แต่ถ้าคุณไม่ผ่านตรงกลางคุณจะไม่มีทางมาถึงจุดสิ้นสุดได้ คุณจะต้องผ่านช่วงที่ยากมาให้ได้ ทีนี้ให้เรามาตัดสินใจและเลิกสองจิตสองใจก่อนตัดสินใจให้คิดถึงสิ่งที่คุณต้องยึดมั่น ว่าคืออะไรบ้างเพราะมันไม่ได้ง่ายไปทั้งหมด เรามาพูดถึงการใช้ชีวิตวันต่อวันกันหน่อย มันเป็นเหมือนสโลแกนของฉันปีนี้วันต่อวัน มีบางคนถามฉันวันก่อนว่าฉันมีอะไรพิเศษสำหรับปีนี้ที่คิดไว้ในใจบ้างปีที่แล้วคือทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าฉันอยากให้คุณรู้ว่า สิ่งนี้ยังคงไม่ได้หายไปไหนฉันไม่ได้ปล่อยมันไปเพียงเพราะปีที่แล้วผ่านไปแล้ว ปีนี้ก็คือวันต่อวัน รู้ไหมมีสิ่งต่างๆมากมายเกิดขึ้นในโลกนี้ และหลายสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยว่าจะรับมือมันยังไง และมีหลายอย่างที่เราไม่มีคำตอบ ฉะนั้นผู้คนถามถึงสิ่งที่คุณไม่มีคำตอบให้และฉันก็ ตัดสินใจว่าแทนที่จะมึนงงตลอดเวลาพยายามหาคำตอบฉันจะเริ่มรับมือไปวันต่อวัน ไปทีละวันคุณรู้ไหมว่าชนชาติอิสราเอลต้องดำเนินชีวิตอยู่อย่างนั้นวันต่อวัน พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาไม่มีอาหารที่นั่นนอกจากการจัดเตรียมอย่างเหนือธรรมชาติ พระเจ้าประทานบางอย่างที่เรียกว่ามานาและคำว่ามานามีความหมายว่านี่คืออะไร <laughs> พระเจ้าให้มันตกลงมาจากฟ้าเหมือนกับผงสีขาวที่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพวกเขาก็เลยเรียกมันว่ามันคืออะไรมานา และพระเจ้าบอกพวกเขาว่า พวกเขาสามารถเก็บมันให้เพียงพอกับ1วัน และถ้าพวกเขาพยายามจะเก็บมากกว่าความต้องการใน1วัน มันก็จะเต็มไปด้วยแมลงและหนอนที่ทำให้มันเน่าเหม็น คือจะว่าไปถ้าฉันนึกถึงภาพนี้สักพักจะเห็นว่าหลายคนมีชีวิตที่ไม่หอมหวานเพราะพวกเขาพยายามหาคำตอบสำหรับอนาคต อยู่ตลอด แล้ววันนี้ล่ะมีความสุขกับวันนี้ รู้ไหมบางครั้งเราใช้เวลาไปเยอะมากกับการกังวลเรื่องของพรุ่งนี้ทำให้เราพลาดวันนี้ไป พระคัมภีร์บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้ก็มีความกระวนกระวายสำหรับของมันเอง คุณไม่จำเป็นต้องกังวลกับเรื่องวันพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้จะมีสิ่งที่คุณต้องรับมืออยู่แล้วแค่จัดการสิ่งที่คุณต้องจัดการของวันนี้ และมีความสุขกับวันนี้ เมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นมานาพวกเขาพูดว่านี่มันอะไร เพราะพวกเขาก็ไม่รู้มันคืออะไรและโมเสสก็บอกว่านี่แหละเป็นอาหารที่พระยาเวห์ประทานให้พวกท่าน นี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาไว้คือให้ทุกคนเก็บเท่าที่พอรับประทานอิ่ม ให้เก็บคนละ2 ลิตรตามจำนวนคนที่พักอยู่ในเต็นท์ และเก็บมันไว้ในเต็นท์ของตัวเอง คนอิสราเอลก็ทำตามนั้นบางคนเก็บมากบางคนเก็บน้อยตามแต่ขนาดครอบครัวของแต่ละคน แต่อย่างที่ฉันบอกไว้หากพวกเขาพยายาม จะเก็บมันเผื่อไว้ มันก็จะเหม็นและเน่าไป ทางเดียวที่คุณจะมีชีวิตที่ดีและมีความสุขได้คือเมื่อคุณเรียนรู้จะใช้ชีวิตวันต่อวันวางใจพระเจ้าวันต่อวัน รู้ไหมเราต้องเก็บเกี่ยวทุกเช้าเราจำเป็นต้องเก็บเกี่ยวพวกเขาเก็บเกี่ยวมานาทุกๆเช้า <laughs> และฉันอยากให้เราเห็นภาพนี้แบบเดียวกันว่าเราต้องเก็บเกี่ยวมานาของเราทุกๆเช้าด้วยเช่นกัน รู้ไหม มีหลักฐานมากมายในพระวจนะคำว่าช่วงเช้าเป็นเวลาที่ดี ที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้าตอนเช้าเป็นเวลาที่ดีที่จะอธิษฐานฉันจะไม่บอกว่าเช้ากี่โมง6 โมงเช้าหรือตี 5ฉันตื่นนอนประมาณตี 5 ตี 5:30ดังนั้นมันเช้าพอสำหรับฉันแต่หลายคนมีตารางที่ไม่เหมือนกัน แต่ที่หมายถึงคือตอนเช้าของทุกวันคือเวลาเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆบางทีคุณตื่นนอนตอนบ่ายโมงเพราะตารางงานของคุณเป็นแบบนั้นถ้างั้น นั่นคือเช้าของคุณฉะนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรก่อนที่คุณจะออกจากบ้าน ก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรให้คุณใช้เวลากับพระเจ้า สดุดี63ข้อ1ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์ หมายถึงเมื่อคุณมีปัญหาอย่ารอจนผ่านไป3เดือนแล้วค่อยเข้าหาพระเจ้าแต่เข้าหาพระเจ้าทันทีเมื่อเจอปัญหา เมื่อมีปัญหาอย่ารอที่จะอธิษฐานอธิษฐานตอนนี้เลยคุณไม่ต้องพูดว่าเดี๋ยวค่อยอธิษฐานในเวลาที่เตรียมไว้ไม่คุณอธิษฐานได้ทันทีเลย ถ้าคุณไม่อธิษฐานทันทีคุณอาจจะลืมอธิษฐานเรื่องนั้นไปเลยคุณไม่จำเป็นต้อง อธิษฐานในห้องเฉพาะในบ้านหรือไปอธิษฐานที่โบสถ์ คุณอธิษฐานในใจได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในเวลาเช้าข้าพระองค์จะลุกขึ้นสรรเสริญพระองค์ สดุดี108ข้อ2และข้อ3พิณใหญ่และพิณเขาคู่เอ๋ยจงตื่นเถิดข้าจะปลุกอรุณข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย อีกข้อในสุภาษิตบทที่8ข้อ17และคนที่ส่อหาข้าพเจ้าอย่างตั้งใจก็จะพบข้าพเจ้า <laughs> การเริ่มต้นวันที่ดีที่สุดคือการเก็บมานาตอน รุ่งเช้าของวันและอย่าคิดว่าคุณได้เก็บมานาวันนี้แล้วคุณได้ใช้เวลากับพระเจ้าวันนี้แล้วมันจะคงอยู่กับคุณไปตลอดอาทิตย์ ไม่คุณต้องตื่นขึ้นแล้วใช้เวลากับพระเจ้าในวันพรุ่งนี้ด้วยพอวันถัดไปคุณก็ทำเหมือนกันฉันคิดว่าไม่มีอะไรที่จะให้เกียรติพระเจ้าได้มากกว่าการใช้เวลากับพระองค์ และเมื่อเราได้ให้เวลากับพระองค์ก่อน คุณก็เรียนรู้การใช้ชีวิตวันต่อวันแทนการกังวล หรือหาเหตุผล หรือใส่ปัญหาความว้าวุ่นใจในทุกรูปแบบ ให้กับตัวเอง เพราะความคิดของเราไม่เคยหยุดนิ่งเราต้องเรียนรู้ที่จะให้ความคิดของเราได้หยุดพัก มัทธิวบทที่6ข้อ34อย่ากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีเรื่องกระวนกระวายของมันเองฝังวันที่ผ่านมาแล้ว และอย่ากังวลถึงวันพรุ่งนี้ หากเมื่อวานมีสิ่งที่ผิดพลาดไปขอพระเจ้าให้อภัยคุณ ขอพระเจ้าช่วยแก้ไข และเดินหน้ามีความสุขกับวันนี้ได้ไหมฉันอยากให้คุณมีความสุขกับวันนี้ฉันกำลังพูดกับคนที่ฟังฉันอยู่ตอนนี้ว่าพระเจ้าต้องการให้คุณมีความสุขกับวันนี้ พระคัมภีร์บอกไว้ในยอห์นบทที่10ข้อ10ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลายแต่พระเยซูบอกว่าเรามาขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูมา เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เต็มล้นจนไหลออกมา อะไรก็ตามที่ผิดพลาดไปเมื่อวานมอบมันให้กับพระเจ้าวางให้กับพระเจ้าเดี๋ยวนี้ อย่ากังวลว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นอย่าเก็บมานาที่เป็นของพรุ่งนี้ในวันนี้เอาละให้คุณเข้าหาพระเจ้าใช้เวลากับพระองค์ อธิษฐานพูดคุยกับพระองค์ อ่านพระวจนะ ฟังคำสอนที่ดีๆ เริ่มวันของคุณให้ถูก และมีความสุขกับวันนี้ ใช้ชีวิตวันนี้ ฟังเมื่อวาน เปาโลเข้าใจเรื่องนี้ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ12และ13พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้รับแล้วในทุกสิ่งที่พระเจ้ามีไว้เพื่อข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง ท่านบอกว่าท่านทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมา แล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า นี่เป็นข้อความที่ดีสำหรับคุณในวันนี้และดีสำหรับฉันด้วย ให้ปล่อยสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แล้วโน้มตัวหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า